โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นมัมมี่นะครับในด่านสนามเด็กเล่นร้างนะครับคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีมากๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เล่นด่านวิหารฟาโรห์นะครับเพราะผมเล่นจนเอียนนะครับสำหรับด่านวิหารฟาโรห์นะครับมาก็มีด่านอื่นให้ถ่ายสักทีนะครับมาวันนี้ก็มากับบอมม่วงนะครับ มากับบอมม่วงเราจะร่วงได้ไงล่ะนะครับ อัดมัมมี่เข้ามุมแม่งก่อนเลยนะครับ โอเค ขึ้นข้างบนกันนะครับเล่นข้างล่างไม่ปลอดภัยนะครับ ไป โอเคครับตอนนี้มัมมี่ก็เริ่มตบคนแล้วครับ แล้วแม่งก็เริ่มออกแล้ว What the fuck คนนี่แบบก็แปลกนะครับเวลาโดนตบเดี๋ยวชอบออกห้องนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำทำไมนะครับ <laughs> ทั้งที่มัมมี่แพทเนี้ยผมว่ามันก็โหดนะถ้าเล่นดีๆนะครับ มาครับผมจะเล่นข้างบนแล้วกันนะครับ มาดิ มาดิเอ้ยมาแล้วเพื่อนโดนเอาเพื่อนโดนไอ้เหี้ยนี่ไงเพื่อนห้าวไงนะครับลงไปยิงกันตายไปดินะครับได้มา1คิวครับผม เฮ้ย เฮ้ย โดนไหมเนี่ย ระวังนะครับ โอเค reload กระสุนด้วยนะครับโอเค อันนี้ผมไม่ได้ใส่กันโซมานะครับบอมม่วงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใส่กันโซกระสุนนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรกระสุนมันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ยิงเอาสดๆไปเลยนะครับ ไว้ข้างในมีตายโอ้ย ได้นึกว่าได้2นะครับเห็น kill feed แม่งเด้งขึ้นนะครับ ที่ไหนได้มีคนใช้ว่าม่วงเหมือนกันนะครับเอาแตกไปแล้วครับล่าสุด โอเคครับไปเลยครับ อย่าปาแฟดนะเพื่อน เด้งไปไหนแล้ววะเด้งอยู่นู่นครับ อัดไปเลยนะครับไกลๆก็ยิงได้นะครับ บึ้มบึ้ม โอ้โห แม่งลอยไปไหนวะน่ะ ตายครับสวย นี่ไงได้มา1คิวครับ ไปเลยครับ ยิงเรื่อยๆครับบอมตัวนี้นะครับก็แรงกว่าบอมไฟนิดหน่อยนะครับเอ้ยมันแรงน้อยกว่าบอมไฟดิไม่ใช่แรงกว่าบอมไฟนะครับบอมไฟตัวเนี้ยนะครับบอมไฟตัวนั้นจะแรงกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าบอมม่วงเนี่ยจะกระสุนเยอะกว่านะครับข้อดีของบอมตัวนี้เลยนะครับ ว้า เฮ้ยมันเด้งไปไหนแล้ววะเฮีย ดูข้างบนด้วยนะไม่ใช่แบบยิงเพลินนะครับลืมมองข้างบน แบบมองท่อไม่มองทางเงี้ยแตกนะ เฮ้ยตายครับ สวยครับ เดี๋ยวเหลือประมาณสัก30 วิเดี๋ยวผมจะลงไปล่าแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ยิงไปเรื่อยๆแล้วนะครับบึ้ม มันลอยออกไปนอกแมปเลย <laughs> โอเคครับ อัดไป อัดไปครับ อัดไปเอ้ยยังไงดี สวย เอ้ยข้างบนแตกแล้วเหรอเดี๋ยว สวยครับ ผมเกือบตาย เอ้ย มาดิได้กระสุนนะครับ อุ้ย กี้มีมัมมี่นะครับเฮ้ยเอาเพื่อนจะบังดิเฮ้ย เฮ้ยอย่าบังผมนะครับให้ผมได้เฉิดนะให้ผมได้เฉิดนะครับ ลอยมาแล้วเฮียอยู่ไหนวะ นี่ไงยิงมั่วๆนะครับได้คิวนะครับได้มา2แล้วครับโอเคสวย7 วินะครับ มา ล่ามีตัวล็อกด้วย มาดิ มาดิ โอเคครับรอดไปครับ <laughs> เปิดคลิปมาก็รอดนะครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีมากๆนะครับปกติเปิดคลิปมานี่ผมจะไม่รอดนะครับ โอเคสวยครับ เฮ้ยแล้วตอนนี้เราเกิดตรงนี้คนแรกเลยครับตรงกรงเหล็กนะครับเดี๋ยวผมขอคัดคนหน่อยละกันนะครับใครเป็นมัมมี่บ้าง เป็นมัมมี่ไม่ต้องขึ้นมานะครับลงไปนะครับ เป็นนั่นเนี่ย ยังเห็นอยู่หน่อยนึงนะครับ ปะ อันเข้าตัวโอ้แล้วแบบ ควันขโมงเลยนะครับมาเปลี่ยนโหมดครับอย่าลืมเปลี่ยนโหมดนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนโหมดเนี่ยบอมมันจะกลายเป็นบอมกากมากนะครับมันจะได้แค่ยิงรัวนะครับส่วน damage จะไม่ค่อยแรงนะครับ ข้างในมันตัวนึง เพื่อนจะโดนเพื่อนจะโดนตายไปนะครับ โอเคสวย <coughs> ผมขอยิงกระสุนธนูนี่ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ยิงทิ้งไปเลยนะครับ โอเคครับมาลูกหัวระเบิดแล้วนะครับ ข้างในมีโอ้ยเหี้ยมาไงอะ สวัสดีผมไม่ตาย หุยหุยเหี้ยสะดุ้งโหยงเลยเมื่อกี้ เห็นนะครับนี่มีตัวให้ยิงอยู่นี่มันชอบโดดมานะครับนี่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  ตายไปซะ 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 ลงมา ลงมาตายครับเรียบร้อยครับโอเคสวย สวยงามครับตามท้องเรื่องนะครับอุ้ยมันจะมีตัวอยู่ข้างนี่ไงตาย <laughs> โอ้ยแม่งไม่หวัดไม่ไหวเลยวะเยอะไปไหนวะเนี่ย มัมมี่แม่งเยอะมากครับ ที่รัวกระสุนนะครับแล้วก็อัดไปเลยนะครับ นี่มีตัวดักอยู่ตรงนี้นะครับ กระสุนธนู โอ้โหแม่งลงหิวกระสุนธนูจัดนะครับพวกนี้ เราก็หิวด้วยนะครับ มาดิ เฮ้ยมาแล้วนี่ไง ผมขออนุญาตวิ่งไปเก็บกระสุนธนูเลยแล้วกันนะครับช่างแม่งนะครับ วิ่งแล้วครับไม่สนแล้วครับอย่าไปกลัวนะครับแค่มัมมี่นะครับเราจะกลัวทำไมใช่ไหม เฮ้ยนี่ไง มาดิ สวยครับ รอดเปล่า รอดอยู่นะครับยังรอดอยู่ปัจจุบันยังรันอยู่นะครับโอเค ไปขึ้นข้างบนเลยครับ เล่นข้างล่างเดี๋ยวเสี่ยงตายนะครับ บึ้มบึ้มตรงไหนอีกอะมาแล้วมาแล้วข้างในครับผมดักข้างใน โอเค ผมอยากล่าว่ะเอาตรงๆเลยนะครับรู้สึกว่าแบบมัมมี่โดนยำเละเลยครับห้องนี้นะครับ อยากไปเก็บกระสุนด้วยนะครับ ข้างในนี้ไม่มีแล้วนะไม่น่าจะไม่มีแล้วนะครับโอเควิ่งเข้าไป นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่นี่โอ้ยมันมาดักมันมาดักครับมันมาดักครับผม มาดักเหรอ มาดักเหรอมาดักเหรอมาดักเหรอ มาดิ ตายยังวะ ตายเนาะ โอเคครับไปครับ นี้มีปะ นะครับวิ่งเลยแล้วกันนะครับ30 วิแล้วนะครับ ตายก็ช่างแม่งนะครับเพราะเราจะลุยแล้วนะครับเราจะไม่ติ่มแล้วนะครับ เฮ้ย ไม่แอบเต้นเพิ่มเลือดเลยตรงนี้ โอ้ยมาดิ มาดิ มาดิ สวยครับ มองฝั่งขวาด้วยแล้วกันนะครับ ตายไปหนึ่งครับสวยรีโหลดกระสุนนะครับ ไปฟาโล ว่าไงฟาโลฟาโลว่าไงครับคุณฟาโลว่าไง เฮ้ยเจน เจนครับเจน ฟาโลจะตายยังวะ โอ้ยฟาโลมันยังไม่ตายผมยิงไปโคตรเยอะเลยนะครับ แม่งผมจะคิวฟาโลไงนะครับ โอเคก็รอดเป็น win ที่2นะครับ <laughs> ห้องนี้รู้สึกว่ามัมมี่มันไม่ค่อย top form เลยอะปกติที่ผมเล่นมัมมี่จะโหดมากนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมเป็นมัมมี่เดี๋ยวก็รู้นะครับผมอาจจะโดนยำเองนะครับตอนเล่นมีคนก็พูดได้เนาะ นี่ไงเป็นมัมมี่เลย <laughs> เฮียโอเคครับ เราจะเล่นตัวผีเป็ดแล้วก็ปาระเบิดไปครับ เราจะขึ้นไปนะครับ ปั๊บโอ้ยขึ้นยากว่ะ โอ้โหตาย โอเคผมเข้าใจ feel แล้วนะ <laughs> ไอ้เชี่ยเล่นยากจริงนะครับ มันไม่ร่วงเลยเหรอ โอเคครับ ขึ้นตบตรงนี้มันมีแต่ตายกับตายหาตัวอื่นตบดีกว่านะครับ โอ้ยข้างบนตรงนี้ เลือดผมเหลือ300นึงว่ะน่าจะมอบไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมอบไปก่อนก็ได้นะครับ ให้มันยิงเราให้ตายก่อนนะครับยิงมาดิยิงให้โดน ยิงมาให้โดนดิวะ นั่นแหละอีกเม็ดนึง สวยครับโอเค มาเดี๋ยวผมจะลองตั้งใจเล่นดูนะครับว่ามัมมี่มันจะเล่นยากขนาดไหนนะครับ ลุยเลยนะครับผมระเบิดไปนะครับเด้งชัวร์หรือเปล่าเด้งไหม มันไม่เด้งครับแต่มันไม่ร่วงมันเด้งแต่มันไม่ร่วงอ่ะ ก็แอบขึ้นยากนะผมว่า แล้วแบบโอ้โหยากจริงยากจริงนะครับแม่สไลด์แบบสไลด์ไปสไลด์มานะครับ เดี๋ยวลองเป็นตัวล่องหนดูดินะครับ ตัวผีเป็นนี่คือโดนยิงยับเลยนะครับโอเค ต้องล่องหนแล้วก็ นี่ไงได้1คิวนะครับสวย ได้อยู่ ใครมันขยันยิงจังวะฝั่งนู้น โอเคครับ นะครับ เอาให้ตายดิ นั่นแหละก็ยิงแล้วยิงให้ตายเลยนะครับ มายิงมารับกระสุนให้นะครับ <laughs> น่าสงสารมากครับเอาจริงๆผมว่ามัมมี่ก็เล่นยากนะตรงๆเลยนะครับ คือบอมมันก็เกรียนนะฝั่งนู้นอะ ครับ บนนี้มีคนปะวะ บนนี้ไม่มีนะครับโอเค ส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงตะแกรงเหล็กหมดเลยนะครับ ปึ๊บ เห็นปะวะเห็นได้ไงอ่ะ โอ้โหตาดีเหลือเกินนะครับ โอ้ตายเหี้ย ผมได้ใส่ชุดซ่อนชุดเสร็จไว้ป่าวะ ก็ซ่อนชุดเสร็จไว้นะครับมันเห็นได้ไงวะ โอ้ตาดีมากครับ มาดิ อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเนี่ยเนียนชัวร์นะครับ ไปขึ้นไป โอ้โหขึ้นไม่ถึงจริงครับทุกคนโอเคครับก็ผลพิสูจน์แล้วนะครับว่าเล่นยากจริงนะครับสำหรับมัมมี่ห้องนี้นะครับไปเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปเป็นคนเลยแล้วกันนะครับ ก็หลังจากลองเล่นเป็นมัมมี่มาตาหนึ่งก็ทรมานใช้ได้เลยนะครับผม <laughs> ผมเข้าใจแล้วทำไมมัมมี่ห้องนี้มันไม่ค่อยดุนะครับผมก็เล่นยากเหมือนกันเอ้าแล้วเกมเด้งเฉยเลยนะครับ What the ทีมงานไม่แก้สักทีนะครับไอเด้งจีนเนี่ยนะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ